4 กลุ่มอาชีพที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทก่อน จากการที่ได้มีการลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกัน .com เพื่อขอรับเงิน 5,000 บาทเยียวยา ล่าสุด ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า กลุ่มที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทก่อนจะเป็น 4 กลุ่มอาชีพดังนี้ 1. มัคคุเทศก์ 2. คนขับรถแท็กซี่ 3. ผู้ค้าสลาก 4. วินมอเตอร์ไซค์ เนื่องจาก 4 กลุ่มอาชีพนี้ รัฐมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว ทำให้ตรวจสอบความเดือดร้อนได้ง่าย สามารถประเมินผลกระทบได้ง่าย และมีข้อมูลที่ชัดเจน โดยคาดว่าวันที่ 8 เมษายน 63 นี้ จะทยอยส่งผล confirm ได้รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ สำหรับอาชีพอื่นๆ อยู่ระหว่างการตรวจสอบและคัดกรอง ซึ่งจะทยอยแจ้งผลให้ทราบในลำดับต่อไป เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกๆอาชีพนะคะ สวัสดีค่ะ